สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอพระร่วงยืนปางเปิดโลก กรุกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร เป็นพระเนื้อดิน มีพุทธคุณทางด้านเมตตา แคล้วคลาด และคงกระพันชาตรี พระปางเปิดโลกหมายถึงเปิดโลกทั้งสามอันได้แก่ โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ และโลกนรก ให้มองเห็นกันได้ พระปางเปิดโลกมีพุทธลักษณะ ประทับยืนตรง พระพาหายาว พระหัตถ์ขวาซ้ายห้อยกางออกด้านข้างลำตัว สำหรับพระองค์ที่สองเป็นพระร่วงยืน กรุลพบุรี จังหวัดลพบุรี